สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ โตมาจั่งซี้ขอนำเสนอเรื่องราวของคนมีฝัน ตอน เด็กชายเอก จากกระต๊อบสู่ห้องครู ณ ปลายท้องทุ่งหญ้าที่แห้งแล้งของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งนั่งทบทวนการบ้านใต้แสงไฟจากหลอดนีออนที่กระพริบถี่รัว ข้างๆเขานั้นคือหญิงชราที่นั่งสานตะกร้าหวายเพื่อนำไปขายในตลาดนัดพรุ่งนี้ ทั้งสองคนนั่นก็คือ เอกและยายแจม เอก เด็กชายวัยสิบสามปีที่ชีวิตไม่เคยได้เลือกอะไรเลย เขาเกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางตั้งแต่เขายังพูดไม่ชัดซะด้วยซ้ำ เหลือเพียงก็แต่ยายแจมผู้หญิงตัวเล็กๆที่เลี้ยงดูเขามาด้วยสองมือของเขา เอก ผมไม่เคยโกรธพ่อกับแม่เลยนะ ผมแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาทิ้งผมไว้แบบนี้ ยายแจม ไม่ต้องโทษใครลูก เรามีกันแค่กันและกัน เราต้องเดินให้ไหวด้วยขาของเรา เอกไม่ใช่เด็กหัวดี แต่เขาคือเด็กที่ตื่นตีห้าเดินเท้าสี่กิโลเพื่อไปโรงเรียนในทุกๆวัน ตัดมาที่ภาพในหมู่บ้าน เสียงเด็กในหมู่บ้านล้อเอกกัน เฮ้ย ไอ้เอก มึงวิ่งหนีขี้ควายอีกแล้วเหรอวะ มึงเอาเสื้อใครมาใส่วะ ใหญ่กว่าตัวอีก ฮ่าฮ่าฮ่า กลุ่มเด็กต่างสบถด้วยความเยาะเย้ยเอก เอกคิดในใจ หัวเราะไปเถอะ สักวันฉันจะทำให้พวกนายเห็น มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ไม่เคยหัวเราะเอกเลย นั่นก็คือครูแมน ครูประจำชั้น ที่มักจะคอยช่วยเหลือเอกอยู่ประจำ ครูแมนพูดกับเอกหลังเลิกเรียน เอก ครูเห็นนะว่าเธอพยายามทุกวัน ทบทวนทั้งที่ไม่มีแม้แต่สมุดใหม่สักเล่ม ถ้าเธออยากสู้ต่อ ครูพร้อมจะช่วยเธอนะ เอกอึ้งไปสักพัก ผม ผม ผมอยากเป็นครูครับ เอ่อ ไม่ใช่แค่เพื่อยาย แต่เพื่อตัวผมเองด้วยครับคุณครู นับจากวันนั้นเอกมักอยู่ต่อหลังเลิกเรียนติวกับครูแมนเป็นคนสุดท้ายของโรงเรียนในทุกๆวัน ทุกอย่างดูเหมือนจะเริ่มดีขึ้น จนวันหนึ่ง ยายแจมล้มลงขณะสานตะกร้า เอกยืนร้องไห้อยู่หน้าห้องฉุกเฉิน ไม่มีเงิน ไม่มีญาติ ไม่มีใครเลย เอกพูดกับยายที่เตียง ยายครับ ผม ผมลาออกไปทำงานดีไหมครับ ผมจะได้หาเงินมาดูแลยายได้ทันทีเลย ยายแจมหอบเบาๆ แต่เด็ดเดี่ยว ถ้าหลานลาออกตอนนี้ เราจะแพ้ชีวิตทันทีเลยนะลูกเอ๋ย อย่าทิ้งอนาคตไว้เพื่อวันนี้ ยายไม่เป็นไร หลานต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะ เอกหลานรักของยาย จากคืนนั้นเอกไม่เคยเข้านอนก่อนตีสองอีกเลย เขาอ่านหนังสือด้วยความมุ่งมั่นจากห้องสมุดของโรงเรียน เขาหมั่นบันทึกคำศัพท์จากป้ายร้านค้า และเขียนคำถามลงในกระดาษห่อข้าว ทั้งยังฝึกทำข้อสอบอย่างเป็นประจำ พอเพื่อนบ้านและชาวบ้านได้เห็นเขามุ่งมั่นพยายาม พวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป นาน เพื่อนที่เคยเงียบ เฮ้เอก เมื่อวานเราหยิบสมุดเก่าของพี่สาวเรามาให้ นายลองเอาไปอ่านดูนะ เล็กหัวเราะเบาๆ ฮ่าฮ่าฮ่า เราล้อแกมานานเลยว่ะ แต่เราไม่เคยเห็นใครจริงจังขนาดนี้เลยนะ อัด สอบเข้าครูให้ได้นะเว้ยมึง หมู่บ้านนี้ต้องมีครูแบบมึงสักคนว่ะไอ้เอก เอกเรียนจบครูด้วยทุนกู้ยืมและในปีเดียวกันนั้น เขาสอบบรรจุครูได้ ชื่อของเขาติดอันดับสุดท้ายของบัญชี แต่เป็นอันดับแรกในหัวใจของยายแจม เอกร้องไห้มาด้วยความปลื้มปิติยินดี ยาย เอกสอบติดครูแล้ว เอ่อ ครูตัวจริง เอกทำได้แล้วนะยาย ยายแจมยิ้มทั้งน้ำตา ยายบอกแล้ว คนสู้ไม่มีวันแพ้หรอกลูก ตัดกลับมาที่บ้านครู วันนี้เด็กชายเอกกลายเป็นครูเอกประจำชั้นนักเรียนชั้น ป ห้า โรงเรียนเดิม เขาสวมชุดขาว ยืนบนหน้ากระดานไม้ผุๆ ที่เขาเคยนั่งฟังครูแมนสอน แต่คราวนี้เขาคือครูของเด็กอีกหลายสิบคน เอกพูดต่อหน้าชั้นเรียน ครูอาจไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่ครูรู้ว่าความพยายามมันเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าเธอไม่หยุดเดิน ฝันจะไม่หนีไปไหน เอกคือเรื่องเครื่องพิสูจน์ว่าต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน แต่ความกล้าเดินต่ออยู่ในมือของคุณ พวกคุณทุกคนสามารถทำได้ สุดท้ายแล้วกระผม โตมาจั่งซี้ ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ สุดท้ายนี้ผมขอฝากข้อความนี้ให้กับทุกคนได้ฟังนะครับ อย่าหยุดเดินเพียงเพราะใครมองว่าเราไม่มีวันไปถึง เอก ข้าราชการครูจากกระต๊อบริมทุ่ง สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ